นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประชุมคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยครั้งที่ 3/2567 เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2567 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยนางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจียมจิตพรหมเกาะ นางสาวพิมลมาตันวิมล รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้ประชุมคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ครั้งที่ 3/2567 เพื่อสรุปผลงานที่ผ่านมา นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบ ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย โดยที่ผ่านมากิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้เข้าร่วมรับฟังการปาฐกถาพิเศษ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมหลวงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ในงานชุมนุมกาชาดครั้งที่ 12 การเตรียมเข้างานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าที่อำเภอเกาะสมุยจัดขึ้นประจำปี 2567 กิจกรรมดังกล่าวเป็นความร่วมมือกันระหว่างอำเภอเกาะสมุย ร่วมกับเทศบาลนครเกาะสมุย และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ กำหนดจัดงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าอำเภอเกาะสมุย ประจำปี 2567 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 บริเวณชายทะเลหน้าทอนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง นอกจากนี้ยังนำเสนอผลงานการปฏิบัติในการออกหน่วยรับบริจาคเลือดยังสถานที่ต่างๆ ที่ให้ความร่วมมือทำให้เลือดที่ได้และนำไปเก็บไว้ในธนาคารเลือดโรงพยาบาลเกาะสมุย ได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้รายงานผลการดำเนินโครงการจัดงานกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประจำปี 2567 ถึงรายรับและรายจ่ายของการจัดงาน โดยสลากกาชาดประจำปี 2567 มีสลากกาชาดทั้งสิ้น 20,000 ฉบับ ฉบับละ 100 บาท รวมเป็นเงิน 2 ล้านบาท หักค่าใช้จ่ายจำนวน 585,650 บาท คงเหลือเงินทั้งสิ้นจำนวน 1,414,350 บาท และการจำหน่ายบัตรนาวากาชาดได้รับเงินทั้งสิ้น 555,000 บาท หักค่าใช้จ่ายจำนวน 303,986 บาท 28 สตางค์ คงเหลือเงินจำนวน 251,013 บาท 72 สตางค์ โดยเงินที่ได้กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยจะได้นำไปช่วยเหลือสังคมในด้านบรรเทาทุกข์ในกรณีต่างๆต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน